สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็คลิปนี้จะมาสุ่มตู้ cooler นะครับสำหรับ Worldwide นะครับตู้ Worldwide นะครับเป็น Dokkan Fest หน้านี้ตู้ cooler นะครับ คลิปที่แล้วสุ่มโกคูไปนะครับ ไม่ออกนะครับ ออกแต่ LR หลังตู้เนาะคลิปนี้ผมอัดต่อจากคลิปเปิดโกคูเลยนะครับ มาดูว่า cooler จะได้หรือเปล่านะครับมาดูตัวละครในตู้กันหน่อยนะครับ LR นะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับหน้าตู้ cooler ขอให้แม่งออกหน่อยเถอะนะครับ ชอบออกแต่หลังตู้อันนี้พิกโกโลตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Worldwide ปีที่แล้วนะครับโกคูซุปเปอร์ไซย่าเวจิต้าบูฮัง ประมาณนี้นะครับ LR ตู้นี้จะน้อยกว่าเนาะรู้สึกนะครับรู้สึกจะน้อยกว่าตู้โกคูแต่ว่าหลักๆอยากได้ cooler ตัวนี้นะเพราะมันเป็นตัวใหม่ด้วยเนาะหน้าตู้รองลงมาก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมยังไม่มีนะครับโกคู Worldwide ตัวปีที่แล้วเนี่ยอ่ะมาสุ่มกันเลยนะครับ50แรกลุยเลยจะมีอะไรไหมเนี่ยโกเทนทั้ง ร่าง3มาเลยไหมยังโอ้โหได้พิกโกโลตัวใหม่เลยครับนะพิกโกโลตัวใหม่นะครับ มาตั้งแต่50แรกโอเคล็อกไว้ก่อนแล้วกันล็อกไว้ล็อกไว้มาต่อร่าง1ร่าง2แค่ร่าง2นะครับโอ้โหจอมันบูตัวนี้ เปิดเส้นทางนะครับ บูฮัง มีแล้วนะไอตัวนี้ยังไม่มีนะครับโกคูปัสยาตัวนี้ยังไม่มีจอมันบูตัวนี้มีแล้วนะอ่ะอีก50ครับผม เปิดไป100ก็ได้ LR มานะครับแต่ตัวซ้ำนะครับลุงอยากได้ท้องฟ้าที่มันเป็นแบบซามัสอ่ะยังไม่เคยเปิดได้เลยนะครับท้องฟ้าที่เป็นซามัสตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยประมาณเกือบจะ2เดือนละ อันนี้ฟรีครับผม รอบฟรีรอบฟรี เบจิต้ามาว่ะ ฟิวชั่นมา ต้องฟิวชั่นแล้ว ไม่ฟิวอ่ะ ร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสาม ไม่ร่างสาม LR มาไหม ไม่ใช่ พอๆกันเลยกับตู้โกคู พอๆกันเลย อ่ะ กดกลับมาก่อน แล้วกดใหม่ ดูซิจะเป็นไง อยากได้ท้องฟ้าที่เป็นซามัสบ้างอะ หรือไม่ก็แบบท่านเซนโอโผล่มาเนี่ย เซนโอ ไม่น่าจะเซนโอละ เอาฟิวชั่นเฉย เป็นซุปเปอร์เบจิโตะนะครับ มา cooler ต้องมาแล้ว โอ้โห LR ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่มีนะ ก็ อยากได้แหละ เป็นตัว Y ปีที่แล้วนะครับ เก่งอยู่นะ โกคูตัวนี้ เคยเกมเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า LR หลังตู้อ่ะมันจะออกง่ายเว้ยนะครับ ตอนคลิปเปิดโกคูผมก็พูดนะ ไอตัวหลังตู้ออกง่าย ตัวหน้าตู้มายากมากเลย ไม่ผุดเลยอ่ะ เซนโอมา ไม่มีเซนโอ เซนโอมา เซนโอ ไม่ออก เซนโอมันจะออกตอนที่เรากดใช้คลื่นเต่าเนาะ แบบพึบ พึบออกมาอะไรเงี้ย นะครับ แตกสองรอบ ต้องคังเฟส ยังไม่มีนะโกคูตัวนี้ โอเควิท กาชาที่ผมยังไม่เคยเปิดได้ก็คือแบบท้องฟ้าเป็นของซามัสนะครับ กับแบบมีเซนโอโผล่มา นั่นแหละผมยัง ไม่เคยได้เลยนะ อีก50นะครับ หลังจากรอบนี้ก็จะ วนมาตรงฟรีอีกแล้วนะ ได้ ลูกเบจิต้ามาครับ โอเค มารอบฟรีนะครับ อยากได้ท้องฟ้าซามัสบ้างอะ ยังไม่เคยได้เลยนะ ท้องฟ้าซามัสกับ มีเซนโอโผล่มาอะไรเงี้ย ขอบคุณนักบอลนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยกาชา แค่เนี้ย ไม่มี LR นะครับกดกลับมาก่อนแล้วกันเหมือนเดิม แล้วก็กดใหม่ เบจิต้าว่ะฟิวชั่นเปล่า ไม่ฟิลนะครับ กดมันเหลือเกิน ไอตอนเก็บเพชรนี่อย่างเหนื่อย อุ้ยรอบนี้เกลือมากเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่ะต่อ นะครับ เดี๋ยวมันจะมี part 2ด้วยนะสำหรับ Worldwide ปีนี้นะครับ เดี๋ยว part 2ผมค่อยเก็บเพชรใหม่แล้วกันเพราะว่า ผมยังพอเก็บเพชรได้ไง อันนี้ก็ทุ่มเปิดไปก่อน Android 21อีกแล้ว สามารถ LR ไม่มาเลยครับ นะครับเงียบกิ๊บ อีกรอบนึง หลังจากรอบนี้ก็ วนมาฟรีอีกแล้วโอ้โหท้องฟ้า อยากได้ท้องฟ้าแบบเป็นซามัสบ้างอะ เซนโอ มี อุ้ยแต่ขึ้นเต่านานอันนี้ ขึ้นเต่านาน ไม่น่ามีอะไร โกคูตัวนี้อ๋อด็อกคังเฟสครับ ยังไม่มีนะครับตัวนี้ โอเค ยังไม่มีก็ เอามาก่อนรอบฟรีครับ รอบฟรีรอบฟรี มา LR 3ป่ะ ไม่3 เฮ้ย เฮ้ย พี่เผลอ มาแล้ว cooler โอ้โห เฮ้ยผมกดแบบจิ้มไม่คิดอะไรอ่ะ มาแล้วครับ cooler ได้ว่ะ โอเค โอเค หยุดเลยตู้นี้ โอ้โหได้ cooler มาแบบงงๆครับ คือผมกดจิ้มจิ้มแบบ ไม่คิดอะไรนะเว้ย มันมาว่ะ cooler มาครับ มาต่อตู้โกคูนี่ว่า นะครับ เดี๋ยวโกคูยังไม่ได้เนี่ย โอ้โหคือ ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกนะเนี่ยคือแบบกดจิ้มจิ้มไปอะ มาว่ะ ตกใจเลย ร่าง3ร่างก๊อต เดี๋ยวลองตู้โกคูบ้าง น่าจะมีแล้วตัวนี้ หรือว่าจะออกไหมนะตู้โกคูแต่ cooler ได้มาแล้ว โอเคเฮ้ย LR ทั้งกับโกเทนเหรอ โบลี่ครับ โอเคนะโอ้โห cooler ไม่เกลือนะครับ ตู้ cooler ไม่เกลือเดี๋ยว เปิดอีก100เพชรนะครับตู้โกคูเนาะ อ่ะอีก50แล้วก็อีก50แล้วก็จะเป็นฟรี แล้วก็ปิดคลิปนะครับ ไม่ออกก็คือไม่ออก ช่างมัน อันนี้เปิดแถมนะครับตู้โกคูเปิดแถมไม่เฉย ร่างก๊อต โอ้ถ้าได้นี่ ได้ดีนะ มาไหม โกคู หรือผมต้องกดแบบจิ้มจิ้มแบบ เงียบๆไม่คิดอะไร ถึงจะออก นี่ก็ LR นะครับใช่ปะ ไม่ใช่วะจำผิด <laughs> โอเค อีก50นะครับแล้วก็ เปิดฟรีแล้วพอละ ได้ cooler มา ยังดีหน่อย3ไหมไม่3ใบกาย ใส่อีกรอบ เฮ้ย LR ตัวนี้โอเคครับ ตัวนี้ก็เก่งนะเป็นตัวเวอร์ไวปีที่แล้วเนาะ ฟรีเซอร์ตัวนี้ ไอ้ตู้นี้แม่งก็ยังมาแต่หลังตู้อยู่ดีนะครับ <laughs> มันก็ยังมาแต่หลังตู้ให้ผมนะเนี่ย เฮ้ย LR ออก2ตัวเลยว่ะ แล้วก็นั่นแหละ หลังตู้นะครับ หลังตู้ เซอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เก่งเก่ง นะครับ ได้บล็อกไป อ่ะ step ฟรีแล้วก็เดี๋ยวพอนะครับ พอละ นอกรอบผมก็น่าจะไม่เปิดนะครับ เฮ้ย ฟิวชั่นนั้นอย่างงี้ ฟิวชั่นนั้นเนี่ย ฟิวชั่นเป็น blue เป็น blue เป็นซุปเปอร์เบจิโตธรรมดา มา โกคูต้องมาเนี่ย โอ้ยถ้าโกคูมานี่ perfect เลยนะคลิปนี้ ไม่ใช่ ยัง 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 ไหนวะ ไม่ใช่ โอ้ โกคูกับ คิโตะอ่ะ โอเค ยังไม่มีนะครับตัวนี้ อ่ะ ก็ พอละนะครับ ผมเปิดแถมไปนะสำหรับตู้โกคูซุปเปอร์ไซย่านะครับ ก็ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร ได้ cooler มาก็ถือว่า โอเคแล้วอ่ะ นะครับ ภายใน2ตู้นี้ได้ cooler มาตัวหนึ่ง ก็ไม่แย่นะครับ คลิปนี้ไม่แย่นะ ใครที่ เปิดตู้ cooler ไปนะครับ เปิดออกไม่ออกยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ